ปลายนาหมูกระทะยามเย็นนะคะ โอ้พอแล้วเขาในบ้านแล้วป้าดพี่น้องสะอ่อนพูดนะป้าดมันเป็นธรรมชาติจริง ๆ นะคะนี่คุณนี่คือที่มาของคำว่าปลายนาหมูกระทะ สิพาไปเบิงแม่ค่ะ พี่เล่เขาอยากกินน้ำโคกแหม
จัดได้ไหมคะ
จัดเลยค่ะ
เอาของที่ฝากไว้ของคุณลูกค้าก็เหลือนะคะ
โอเคป้าดร้านนี้เพิ่นดีดีพี่น้องก็คือเพิ่นมีตู้ฝากคักก็ในอันอันในเมืองอีก เอาแม่นางเอกปอมแปมมานอนน่ะโอ้หลานสาว น้องเพชรสวัสดีครับ น้องเพชร มีของให้น้องเพชรด้วยครับ
โอ้โห
โอ้โห เยอะเลยครับ ขอบคุณคร
สวัสัดีค่ะ
บ ไปไหนมาครับ
ไป
เพิ่งเลิกเหรอ
ไปเพราะเพิ่งเลิก
อ๋อ เพิ่งเลิก
ไปโรงเรียนมาค่ะ
โอเค โอเคครับ อาบน้ำหรือยังคะป้าดเล่าสู่ชีวิตอีหลีเด้อนางเอกปอมแปมนี่ผู้ใดมาแถบนี้ก็มาสนับสนุนเราเนี่ยนะคะปลายนาหมูกระทะพุ่นน่ะ สิ่งที่เราบ่เคยเฮ็ดเราก็สู่คักเฮ็ดคัก
มาเลยค่ะพี่น้อง
ป้าด
นี่สี่หาโมงกำลังงาม
อาบแล้วบ่เนี่ยอืมได้ซ้ำนี่บ่ <laughs> สะอ่อนแล้วเด้เอามาไหมพี่นู้นก็หิวน้ำหิวน้ำแข็งอยู่เด้
ถ้าทีนี้กระทะยี่ห้อนี้เป็นอีก เป็นพวกหอมนั่นแหละเดี๋ยวเขาบอกไม่หนูนี่แบบบอกกระทะมันแบบเดียวกันมันเลย
นี่นะคะ นี่
สับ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 ตะละเลเลตะละละ
เป็นยังไงบ้างครับ
ละละเล
ไปโรงเรียนเป็นยังไงบ้างครับ ไปโรงเรียนเป็นยังไงบ้าง
สนุกครับ
สนุกเหรอครับ
ครับ
โตโตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ
อยากเป็น
อยากเป็นเป็นเหมือนพ่อไหมเป็นพระเอกเหมือนพ่อไหม
เกมเป็นครับ
ร้องเพลงเป็นไหมครับ
เป็นอยู่ครับ
ป้าดร้องเพลงก็เป็น สุดยอด กินข้าวหรือยังครับ
ที่โรงเรียนไปกินข้าวอยู่
อืม สุดยอด พ่อชิตาถูกหวยเยอะมากปอปอ เอาแล้วไปกินเขาวว่างเที่ยงบาดีอันจ่ายค่าตำบักหุ่งนั่นสองร้อยยี่สิบห้าบาท
เออ
แล้วก็เลยซื้อ
ซื้อบินสองร้อยยี่สิบห้าบาท
เออ เก่งบ่คนสิถึงเนาะ
ปี๊บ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 
เท่านั้นแหม่
เชิญชวน เชิญชวน อ่า FC มาที่ร้านปลายนาหมูกระทะหน่อยครับ เร็ว
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ พ่อพ่อแม่แม่ครับ
ขอบคุณครับ ทำไมครับอีพ่ออีแม่ครับ
อ่า เชิญอีพ่ออีแม่มาที่ร้านอะไร ร้านอะไร ร้านปลายนาหมูกระทะครับ
ไปไปนะถูกกระทับครับ
อร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อยครับ กินได้ยัง
อร่อยแซ่บเลย
อร่อยแซ่บเลยป้าดงามคักเนาะ
ที่ลูกค้าฝากไว้วันนั้นเราก็เก็บไว้ให้นะคะ
ดีเนาะ
อืม
เนี่ยแหละ
เก็บไว้ให้พี่กิน
เก็บ
รับฝาก
เก็บเก็บไว้เลยนะ เก็บไว้ให้คิดถึง
เพราะว่าอ่านมัดจำไว้ว่าจะมาก็คือเก็บไว้นะคะ
อุ้ยพี่น่ะจะเป็นโรคอย่างอื่นแล้วพี่กินแต่เนื้อย่างหนู
ขั้นตุเจ้ามาพร้อมกันเมื่อวานนี่คืออู้ยตีสี่กับบ่ได้นอน
เนาะ เออ วันนี้พี่เวียนดึกนะ
แต่
เดี๋ยวพี่กินแล้วพี่ก็จะกลับเพราะพี่พ่ออาชิตะก็จะกลับประมาณเดียวกันห้าทุ่มนั่นแหละ
พ่อมาบ่นี่
พ่อกลับมาจ้ะพ่อพ่อบอกกลับจ้ะพ่อกลับมือขึ้นพ่อบ่ได้กินโมเมนบอกพ่อมาสี่ทุ่ม
ไผว่า เรากินจนว่า
พ่อถามมาพ่อโทรไปบอกพี่ว่าเป็นอย่างร้านนี้คือเมาแถวสิก็เลยว่าร้านนี้เอ้า
โค้ก กับอันอันนี้อันฝากเหรอ
ไม่อันนี้พี่ถือลงรถ
โอ้
กันมือนั่นละ
โอ้
ร้านนี้ดีดีค่ะ
ไม่เป็น
เด็กเสิร์ฟก็น่ารัก
ใช่ค่ะ อาบน้ำนะคะ วันนี้ ถ้าวันนี้อาบน้ำแล้วลูกค้าไม่เข้าเหมือนเมื่อวานแสดงว่าลูกค้าชอบน้ำไม่อาบ
โอ้ คือบอกคือได้ยินข่าวว่าอั่นมีฮอด FC เป็นฝรั่งฝรั่งเขามาบ่
อ่าได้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 มาหอดปุ๊บ
ขี่ขี่หยังมากอะ
บัดนี้ขี่มอเตอร์ไซค์
เพิ่นขี่โอ้ขี่มอไซค์
ขี่มอเตอร์ไซค์มา
เออ แล้วหนูว่ายังไงทีนี้
มาเบิ่งแล้วมาจอบมาแหละ
อืม
บัดนี้ลาบอกว่าอีตาไปบอกกันเพิ่นแหน่ว่าเราบ่ได้เปิดร้านนึกว่าวัยรุ่นนะ
เออ
เราตอนมันประมาณบ่ายสองกว่า
พี่ตาว่างได้บ่เนี่ย
อีตาย่างมาขี่มาฮอดฝรั่งว่าซั่นป๋อมแป๋มแล้วว่ะย่างมาก็ Hello แล้วอ่าเพิ่นสิถามว่ามันเปิดยามใดล่ะอั่นอั่นเปิดกลางคืนแม่นบ่แล้วเลยว่า Yes welcome แล้วเลยว่า beautiful เพิ่นก็สิว่ามื้อแลงนี่เพิ่นสิมา
อืม เออเออ
มื้อนี้ล่ะเพิ่นสิมา
เออ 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 หนูก็เลยไปอาบน้ำมาต้อนรับ
หนูนั่น
ลูกค้าต่างชาติ
พากันวางแผนว่าสิอาบน้ำแต่หมู่บ้าน
ว่าได้อาบ
หมู่บ้านนี่พวกเราได้อาบน้ำเที่ยเดียว
โอ้ มาร้านนี้
มื้อนี้ก็เที่ยเดียวคือกัน
นี่ล่ะ สไตล์แคมปิ้งนะคะบ่กุยดอก เพราะว่ามันเป็นสไตล์แคมปิ้ง
พี่น้องที่สิมานะคะ มันไม่บ่ได้เข้ามายากเด้ค่ะมันติดถนนใหญ่ แต่ว่ามันมีแค่สระบังไว้
สระ สระก็คือสระสระวัด
Welcome ลูกค้ามาแล้ว
อ๋อ ปอบอลเป็นรุ่นพี่พี่นี่แหละ เป็นประหลัดอยู่ที่สมเด็จ
ป๊า
พี่นัดมาค่ะ
ด
ฮะ ไม่ยังไม่ต่อก็ได้
บอบอล
ประหลัด ว่าที่ในอำเภอ แก่งเฮ้านี่ล่ะ
เอาเลิศ
เขาเป็นปะ
เย้เอ้ยจะจะเป็นขนแขกขนหยัง ไปหลอกลวงก็เจ้ามาดีดิไปหาตั๋วหา
บอกว่าร้านนี้แซ่บแซ่บ
ปาดมาอีกแล้ว มีผู้ใดแน่เลย
บอกว่าร้านนี้แซ่บแซ่บ
เย่มีผู้ใดแน่
อะไรอาชิตาชุ่มแพบ่
โอ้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  welcome
เออ welcome welcome โอ้ย
มาบ่เนาะสอบ welcome บัดนี้มาบ่เนาะ
ป้าป้า
เย่เจ้าถ้าเรามาเจ้าถ่ายถ่ายคลิปหลาเด้อ
เออเออเออ
คลิปเรียวล่ะจิ speak English
เออ
ล่ะจิเว้าปนไปทั่วทิศทั่วแดน
แล้วฟังหนูเรื่องอยู่ดอก
เราได้รดน้ำเพื่อนบ่นี่รดอยู่
ป๊าด
เพราะว่าเรากลัวมัน
อืม เนี่ย
เออ มาฮอดนี่ล่ะมื้อวานล่ะบ่รู้ว่าเลาเนาะ เอ้าคือว่า
แล้ววันแล้วมาหอสี่ทุ่ม
เลาคือไปจอดคือไทพี่น้องเราแท้
เออ เราคือหูจักเขาทางสั้นมาเตีย
แม่นถ้าพู้นน่ะไปจอดพู้น
อืม เออ
ไทพี่น้อง
สุดยอด ของแท้เลย
สวัสดีค่ะคุณพ่อ
คนสวัสดีค่ะประหลัดแหนบทองคำได้แหนบทองคำแล้วยิ้มเป้ยเป้ยเนาะจะอ่อนเด้นี่นะพี่น้อง บรรยากาศยามแรกนะคะ นี่นะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ไว้สนิทก่อนนะคะ ไปตอนรับอายก่อน